โอเคนั้นวันธนานี่ใครเดินมาทันที จอมเทวีจะมีความนิรองตามใจ ไอ้ดำไม่ได้ได้ไปเลย บอกหลายก้าใจกระจวนธนา แม่เอ้ยไอ้ดำไม่ได้ไปไหนอ่ะแกอย่ามาไปยินเสียงไปไหนนี่ ใครมาทอง ใครมาแก เคยละลูกชายกองตัน กูเรียกไอ้กูตันไอ้กองตัน ไม่กูเรียกไอ้กองตัน ถามดูแกมันมาทำไมตามแลแกมาเลย ต้นมาใจลาเจ้าวันหน้า มาใจกูมาตามบอกสู้แน่แหละตาตัวไว้อะไม่เรียกอีดาเรไปไหนอะเฮ้ยได้ก็ไม่ไปทำอะไรกับกูหลายตาตัวฮะ รู้ไหมว่าดินก็ยังไม่ได้พรวนพักก็ยังไม่ได้รดน้ำหมูเป็ดไก่ก็ยังไม่ได้กินข้าวตัวจานก็ยังไม่ไก่ลางแหมบ้านจองก็ไม่ไก่ปัดปลาเลยมันไปไงอะมันไปไงอะเกต เห็นแม่เดียวคึดกันแล้วบ้าผัว แดงกันมาได้ลูกแดงกันมา มันกูแดงกันกับ ได้จ้าละวันเตี้ยลงกันแล้วกับผัว ดูจ้าละวันเตี้ยลงหรือ ไม่เห็นใหญ่ปอดว่าไหม ใหญ่ปอดก็ไหวปอดนี่ใหญ่ปอด ตาละวันเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อยและตาละวันนี้ หนุ่มเจ้านะก็ออกมาคุ้งเปิดกระปุงแทงบงแต่ละวัน ถ้าชื่อปะนะ กูแทงบงแต่ละวันนะ ไม่รู้เนี่ยกูดมตมมั่งจะกูดูเรื่อง เดี๋ยวมาเล่นให้กูแล่กล้องปั่นปี้ให้กูแล่ไม่เป็นกู ก็ไปนั่งตับเต้านะ จะกูดูความปริง ที่มาบาดกูเตี้ยเนี่ยแต่ว่ากูไม่รู้เรื่องวายปี้เลย กูแล่อูดดกูได้เปื่อนว่ากูจะดื้นจริงไหมกูจะกูดูเรื่อง เราไม่รู้อะไร ตามดูแกมันมาทำไมฮะตามแหล่แกมาเลย เป็นแม่เจ้าวันงา กูมาตามบอกช่วยทำไม่ได้เด็ดไปไหนอ่ะ ยังเลยจะไม่ไปทำอะไรกับกูหลายตะตัวถ้าโรวัดินก็ยังไม่ได้พรวนพักก็ยังไม่ได้รดน้ำ ที่ไปตั้มเพื่อน้องได้อีกแกป่วย มาได้อ่ะ หลายวันเนี่ย แม่เอ้ยเลยนี่ได้ป่วยเลยแต่แกบอกสู้ไม่ไปทำละ เราไปตั้มเพื่อกับน้องได้อีกป่วยเราต้องอยู่กว่าพยาบาลเลย แกเกิดสะบัดโดนสะบัดเน่าเลยใครจะช่วยอ่ะ แม่เอ้ยตะตัวจ้ากูพอมึงกี้ยกตั้งเป้อะไรตะตัวกูดูแผนการดูตั้งเป้พวกสู้เกียรติการอย่างเดียวเลยมาขอกูได้ป่วยแม่เอ้ยไม่มีทางไม่มีทาง กันมึงไม่เชื่ออย่าพูด คุ้มรนมากันเลย นี่เราเล่นเรื่องจริงกันสู้ไม่เชื่ออย่าเล่น โอ้เลยไม่ได้แล้วกู แล้วกับกูนี่มาบอกแต่ตะตัวมึงพูดทีเดียวกูมั่งแม่ถ้ารู้ว่าผู้ที่มาพูดนี่คือใคร ให้มึงรู้แต่ว่ากูวันหน้าลูกพอโกตันพอกูเป็นคนใหญ่คนโตพอกูเป็นคนร่ำรวยพอกูเป็นคนมีไอ้กูไม่มียังอะกูไม่เคยใช้ หัววาน แหลกแรงตา เขาไว้พูดแต่แกเด็กเย่ยๆนี่แรงหัววาด แรงได้ เจ้าเต้าอีตายเลยพูดวาด กันเย่ยกันเต้าเลยไม่วะ ยังไงได้ยังบูม มันยังอะไรวานแต่ว่าวานมันก็ไม่ดีก็ไม่ดีอะเธออังกฤษพี่ทำนุงเธอ ตัดอากูโก้หมายวานนุง ทำไม่ดีแล้วนุงทำแรกจะไม่ปล่อยรูบูมกลมเดียนเหรอ โอ้ยพี่นี่ไล่เรื่องจริงเว้ยอ๋อไล่เรื่องแล้วควร พูดแล้ววานไม่ดี นี่ก็ตับวานได้หรอตะกี้ไม่ได้ บัดจี้กัน เฮ้ยเรา รวยได้ไหม แก่นใจได้นะพี่นี่แหละเกินมึงต้องพูดกับกูดีๆเลยแต่ตัวอย่าลืมว่ากูรู้พอโอ้ตั้งใจรวยกองสันนะ สู้ดีกับเราเราดีกับสู้สู้ไม่ดีกับเราเราไม่ดีนี่จำเป็นเลยใช่ลูกมาแน่เราไม่เกี่ยวนี่ควร ว่าเป็นลูกพระอินทร์พระวันเนี่ยกูไม่เกรงใจควร สู้ดีกับเราเราดีกับสู้สู้อยากเราพี่เราอยากสู้น้องเราอยากสู้อยากเราลุงเราอยากสู้ล้านกันสู้ว่ากูหน้าพี่กูว่าสู้อีหน้าเปรตไม่เกี่ยวนี่ควร ตายโอ่งมิ่นเป็นเนี่ยพระโอรส แก่นใจได้หน้าเปรตนี่พูดเหลือเกินมีได้อย่างได้เว้ยเพื่อนไม่เกี่ยวนี่ พูดกับมึงไม่ได้กูมันไส้กูไม่อยากพูดไม่พูดอยากพูด พูดกับกวน อุตลุดแหละ อุตลุดหรือ งอแค่นั้นในวันธนาจะวิ่งมาทันที มาดึงมือเทวีดาเรพระเนตรไร มึงยังพักผ่อนยังนอนมีเรื่องอะไรเหตุไรไม่ไปทำงานในท่าแคนวันธนาอีดาเรศ เหตุไรกับมึงไม่ไปทำงานในกับกูเลยตะตัวกับมึงอยากนอนอยู่ป่านี่เหรอมาโรไหม ว่ามึงมาอยู่กับพ่อ ต้องการได้วิชาจากพ่อวิชาของพ่อแต่ละอย่างขาขวดเมืองกันมึงไม่ทำอะไรเลยใครต้อนให้มาเลยตะตัว โธ่พี่วันธนาขาขออภัยโทษแต่ค่ะ ดาเรศป่วยนะคะเรศไปทำไม่รอดจริงๆเรศหายป่วยเมื่อไหร่แล้วเรศจะไปทำง่ายค่ะไม่มีทางอีตะตัวมัวแต่จะพัดวันประกันปรุงอยู่แบบนี้เรามาได้แค่อ่านกุยชัดไหลตะตัวมึงไปไหมบอกก่อน ขอความกรุณาสิคะเรศทำไม่รอดจริงๆไอ้น้องผมหายป่วยสิครับผมจะได้ไปทำง่าย ไม่มีทางมึงไปไหมบอกก่อนทำไมผมจัดการเดี๋ยวนี้ไปหรือเปล่า ขอความเมตตาแต่คะเรศทำไม่รอดจริงๆค่ะมึงไม่ไปแต่ว่าไม่ไปเหรอไม่ไปอ่ะพี่โธ พี่วันธนาค่ะตบหน้าน้องดาเรศทำไมกูตีตายเลยเลยวะมึงไปไหมบอกก่อน ขอความกรุณาแต่ค่ะเรศทำไม่รอดค่ะมึงไม่ไปแต่ว่าไม่ไปเหรอไปแต่ว่าตีผมครับอย่าตีน้องพี่ก็ตีน้องเถอะค่ะไม่ได้จะน้องหญิงเธอกำลังป่วยอยู่นะจ๊ะให้ตีพี่สิตีให้ผมตายดิครับผมยอมตายแทนน้อง มึงอยากตายแทนน้องไหมแต่ว่ามึงอยากตายกูได้ตายไอ้แต่ว่า ที่กูอย่าที่น้อง พวกทู่นี่ตาเดี๋ยวกูพิจารณามันเลือกคืนเลย มากไปแล้วเพื่อน มากไปนี่ แล้วมึงมาตบมาทุบแกพื้น อย่าลืมว่าแกไม่ใจรู้ไอ้กองตันมันชู ชูควรให้เกียรติแกบางไม่มากคนหน่อย แต่นี่ชูมาทำแบบนี้มันโตรักเมื่อใด นี่อย่าลืมว่าแกไปเจ้าควายใจยิ่งคุยบอกอันนี้จงไงมึง ใช่แกมึงมาทำแกปันนี้ตบทุกมันอย่างตาโตกมาได้ไม่ที่กูที่ไอ้แก้ว เลือกเอาไว้อย่าว่าชวนหน่อย กูยินดีบริการทุกส่วนเลย เอาวะเลือกเอา ใบหูดูโครงตามที่ตีบบ่งจอมเมา เลือกก็ตามพอใจ ว่าไม่ถนัดจำพวกกัน ลำลิงเอา อะไรก็ดับมาตะ ตัวลำลิงกลัวเนี่ยแม่ปุ้งมันไม่พอเกยไอ้ลูก แกนใจไหนนาพี่นี่เหลือเกินแกนใจเชิญนะน้องก็เชิญเลยถ้ามันได้รู้แล้วรู้รอดสักที แก้วไม่ได้นะครับอย่าไปคิดอาละวาดคนนะครับรู้ถึงความโกทันและเดือดร้อนตามใจนี่น้องอามา20 กองตันก็ไม่กลัวแล้วนะคุณ ก็เวลาปันนี้แล้วอะเลือดกู แต่ เฮ้ยเรา รวยได้ เทียมไหนว่าใจกูนี่ มึงอ้าว่ากูกลัวมึงไงตาตัวถ้ามึงอ้าว่ากูกลัวมึงละลอกแรกไอ้บันตาหน้าตีบันตาหน้าก็เหมือนกันซึ่งว่ามาบังคับมึงถ้าบังคับไม่ได้กูก็ไม่ได้บังคับใจ เราอยู่ใต้ก็บังคับรู้แต่กูรู้กลัวรู้ต่างเป็นก็ไม่ทีอยู่ใต้ก็บังคับเฉย ได้รู้สักที มึงต้องการกับกูไอ้ตาตัวไม่ใจต้องการแต่ตานัดเอาเลยเพราะว่าน้อง กูก็เหมือนกันกูก็ไม่ยอมไม่ยอม เหมือน กูเลยได้เล่นกันป่านี้กูเลยคือไม่จริงไงแกมึงอย่าบ้าแต่มากไปนาน แหมมันไหนกับไหนไหนแล้วนี่กูไม่รู้เรื่องไง ตัวโลกป้าหนุ่มเงินซอยไม่รึงรังกูนี่ และวันธนาในดวงตุดาสุดแขนใจ ที่พวกข้าไทยมาเป็นกลางกว้างจอมสิง สุดมองโง่กล่าวท้าได้เต็มทีและเทวีลดตบหน้า พอกล้าเตือนไปทางข้าโม ไอ้ตะตัวจากว่าบอกมึงในโลกันเลยตะตัวนะว่าใครมันเนื้อว่าใครเอาเลย กูก็เหมือนกันกูถือว่ากูวิเศษเหมือนกันเอาก็เตือนน้องก็เตือน พอมึงสู้กับกูก็ได้โลกันเอาตบแล้วจักแล้วตีบแล้วตบแล้วจักแล้วตีบแล้วควักแล้ว ยุ่งกันหมดเลยน้องปล่อยก็ไปตามเรื่องเลยค่ะ ที่ป้ายชาติ ทำจำแล้ว ว่าไงตาด้วย ไอ้ตองเอ้ยได้แรงข้อชุมกูแล้ว ช่วยด้วยบ่ อย่าเล่นลูกอย่าเล่น จีบ้าไปนะ เอา ไอ้ตองเอ้ยมาเลยจำบ้าไม่เกี่ยตาไง นี่เออนี่เออ ตั้งเย่ตั้งเย่ ไปแล้วก็ เก้าคันแล้ว ไอ้ตองเอ้กูจูบจำบ้าแล้ว ช่วยบ่ เรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร วันตนาลูกบ่ช่วยบ่อ้าวที่ไปหมด อะไรจำบ้าลูกเจ้าเองเฮ้ย ช่วยบ่ อ้าวเรื่องอะไรลูกวันตนาไอ้แกมันทำลูกใช่ไหมมันแล้วบ่ไอ้แกมันทำเธอมันอะไรวะเธอ มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่เรือนพักมันเข้าไปดูหน้ามัน รามชราโกรธาก็วิ่งมาทันที รามชราในโกรธาก็วิ่งมาทันที คนมาปรีมากระทำให้ลูกกูจำนักนะ เหตุไรน้ำใจมึงชั่วช้ามาทำกับลูกค้าเรื่องอะไรเรื่องอะไรทำกับลูกค้าเรื่องอะไรเรื่องอะไร สั้นมาแล้วกองตันสั้นมาแล้ว ระวังในแก้วนะเดี๋ยวเดือดร้อนนะระวังนะคะน้องเจ้ยเจ้ยแต่นะผู้แต่ผู้เดียวนี่ มาค่ะ20กองตันก็ไม่กลัวนะกลัวนะ เอ็งทำอะไรลูกของข้า เอ็งทำอะไรลูกข้า แล้วกูตั้มเย้ยมัน มึงไม่ทำอะไรลูกร้องไห้ทำไมฮะลูกร้องไห้ทำไม กูตั้มปื้อโย่มัน วันธนาบอกพ่อสิลูกมันทำอะไรเธอพ่อจะได้จัดการกับมันเดี๋ยวนี้ มันทำลูกได้อย่างบ่ มันด่าลูกว่าลูกตุบลูกตีลูก แล้วมันกอดลูกจูบลูกแล้วมัน ไล่จริงบ่ ทำบายๆไปนะผู้ชายเรา ผู้ยิ่งไม่ตัวแรก ที่พูดกันพลื้มบัดที่มัน วองกันที่หม้อปลาไปทูดแรงไป อันนี้ทำบายๆไปตามพวกเรามันนี่แรงขึ้นพลื้ว่าปีบ่าวหันแก ยิ้มยิ้มยิ้มลูกยิ้ม ยิ้มอะไรหลายเป็ดไม่รู้เรื่องนี่ ไอ้แก้วกูเลยตายกับลูกกันเลยเว้ย ไม่เกี่ยวเนี่ยกูวัน เอ็งน่ะมันอัปรีนัก เอ็งไม่ให้การเคารพเกรงกลัวต่อข้าเลยนายแก้ว ฐานะที่เอ็งมาอยู่บ้านของข้า ข้าเป็นเจ้าของบ้าน แกมาให้ข้าให้วิชาความรู้กับแก แกต้องการจะมาศึกษาวิชาความรู้ผลที่สุดแกมาคิดอาละวาดลูกฉันเหรอนายแก้ว นี่เราแลกเรื่องจริงไงกองทัน เราไม่ได้คิดอาละวาดลูกมึงเลยแม้แต่น้อย แต่ลูกมึงมันเลือกคืน มันเลือกเสื้อกำนั่นไม่ใช่เพียงแต่พอดี มาบังคับพระเจ้าฝ่าใจยิ่งมันตาตุกตี้เตต้อยแล้วค่อยยอดตนได้ สมควรเหรือจะสู้มาทำแบบนี้ เราบอกว่าแค่ไม่ไปนี่ ควรจะไปไม่มีเลย เราถ้าเป็นสุนัขก็เรียกว่าจนศอก ในเมื่อจนศอกจำเป็นต้องเอาตักบุก ให้เพิ่นรู้ว่าเรามาตัวนึง รู้ไอ้กองทัน ไอ้แก้วไอ้กองทัน เองพูดแบบนี้เองจะสู้ข้าเหรอ สู้ไม่สู้ไม่ไหนแต่คำว่าเล่นไม่มีในภาษาหนุ่มผม ยังไงแก้วเตียน ไม่เคี้ยวนี่ควร ระวังนะแก้วนะน้องเจ้ยเจ้ยแต่น้อง ให้ไปแต่เพียงผู้เดียวพอนะ เมื่อมันแบ่งบันนั้นแหละจัดการฆ่ามันบอกอย่าไปฆ่ามันจะบอก ถ้าบาปมั่งไม่ปีจิตกาพวก แหมแก่นใจเลยกูเป็นเมียมึงแม่ใจอ่ะ ยังไม่เป็นเมียแล้วไม่รู้แล้วกันนั้นกู กันปุ่นนั่นแหละยังไม่เป็นเมียแล้วไม่รู้แล้วกันนั้นกูบอกไม่โตกัน มึงน่ะมันอัปรีนัก แสดงว่ามึงรู้จักไอ้โกทันน้อยไปวันนี้ดีกูจะให้มึงรู้จักกูดีที่สุด เอากูอยากให้รู้จักไอ้แน่นเกวนเลยแล้วกับมึงเอากายปากเหลือตักตักเลยคิดว่าไปนั้น ดีไอ้แก้ว ไอ้ดำไม่ได้ก็ไม่อยากพูดอะไรมาปล่อยไอ้แก้วแต่เพียงผู้เดียวได้รู้กันไอ้โกทันคำจะยอมไม่ได้ยังเด็ดขาดเพราะกูเป็นเจ้าของบ้านนี่ได้รู้กันรุ่นออกมา เอาถ้า เราตานากุณาใจกัน ก็ตื่น ได้รู้กันสักที ไปหน้าแล้วเนี่ยกูไม่เกี่ยว เราพรำชรานี่กลัวท้าจะยิงหนัก เตียหลักมันดูทุก ลูกกองข้า แพ้ไป ถ้ามันเป็นมาแพ้ กูแพ้ใจ มาหาไฟบ้านข้ากินน้ำข้าว แต่มาเท้าจะกัดเจ้าบ้านกูรำคาญยัย ก็ทัน โมก็ทาตาเป็นควายละลดข้าไปตะลุยลาย พวกไพรพล เอ็งถือว่าเอ็งวิเศษ ลองดูกับข้าไอ้โคทันเส้นที่ว่าข้ามันจะเหนือกว่าใครเอาไอ้ของกันเอา ยุ่งกันหมดเลยน้องปล่อยเข้าไปตาม จิบายจัดตายอุ้ง แต่ว่าต่ำจำแล้วไม่น่ากับไม่แล้วจิบายต่อได้ข่อยเปลือง ใช่ไอ้แก้ว ได้เพื่อนเราบอกเพื่อนเราเมียเราแล้ว ไอ้ฟรี ไอ้รามแม่ช่วยขอความกรุณาครับเฮ้ย อีดาได้หยุดอย่านะอย่านะ หยุด เอ็ดดูครับเฮ้ย เรากลับมาไฟซอดวันวาน แกกลัวข้าหรือไม่เป็นแค่ไหน ลองบอกลองลายข้าวใจมึงจะกลัวกูหรือไรไม่ว่ามาว่าไงฮะ เอกกลัวใครอีกไหมนายแก้ว กลัวใครอีกหรือเปล่า จะสู้ข้าต่อไปอีกไหม ร้อยกูเล่ดีกว่ากูโชว์ไม่โชว์ มัดแล้วตามกูบอกโชว์คือ แก้วทำไงนะทำไงนะแก้ว พี่ทำพื้นนอนเฉยๆ เพื่อนมัดแล้วช่วยได้แล้วเรา เปลือยแก้วกลัวแล้วไอ้กลัวแล้วอย่าปรับ อย่าพยายามอย่าแม่บอกกูมัวประนูกว่าเราไม่อยากกู ไอ้เรานุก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  พอได้นุกไอ้นุกกับเมียเพื่อน ไอ้เราลองเล่นี่เรา เต็มที่จริงลูกไอ้รถนั้นเลย ลองแรกกับเมียเพื่อนก็อย่าแม่มตกต้องเลย ว่าไงฮะแกต่อสู้ต่อไปอีกไหม ร้อยกูเล่ที่ว่ากูช่วยไม่ช่วย มันยังเบ่งนักลูก จัดการมัดใส่โซ่ตรวนคือข้าวไว้อย่างนี้ข้าวน้ำอย่ามันทานจนกว่ามันจะยอมจำนนไม่ยอมจำนนเราก็มัดปากได้ไว้อย่างนี้มันได้รู้เรื่องทีว่าข้าไอ้โคทันมันคือใครมันเป็นยังไงและมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง <laughs> เรียบร้อย ดีใจได้อย่างนี้แม่ เพื่อไอ้ตำรวจได้แรงออกสู้กับพ่อแล้วหน้าเล่แล้วหน้าเล่แล้ว ดีเลยเดดอกประตูตุตากไปนะน้อง กูเป้งใหม่กูดักแรมกูไว้เกรียมตั้งพอตั้งโลกแล้วกูกัน แล้วกูตากกูอะเปียงดูแล้วกูอะ เอาว่ากีตากเปือนแกแกเราตายเสียร้อน ตายเดี๋ยวถ้ามึงแก็บตายกูไม่ตายหายกว่ากู แล้วน่าสงสารในเจ้าทาเรศ ลังน้ำแดงในกว่าแต่โล น่าจะมันมองในน้ำพระไทย แล้วใจเกิด โอกาสนี้ไม่มีว่างนาตูหนู ที่เราจังจะได้ดี